สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
อันธมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส
ตังโฆ ปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โรควิทู เป็นผู้รู้โรคอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอน ดังนี้ กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป อันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษร่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระ ผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคารา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังบุญญาเขตังโรกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกะทังมยายัง กรรมนาติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษร่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป